เด็กชายกีฬาทุ่มเศรษฐสารม.1/8เลขที่3อยู่กลุ่มกะเพราไก่ไข่ดาว
ชื่อเด็กชายกินันสมเศรษฐศาสตร์ม.1/8เลขที่3อยู่กลุ่มกะเพราไก่ไข่ดาว วันนี้ผมจะมาปฐมพยาบาลเรื่อง แขนหักครับ
เฮ้ย สาวเนี่ย
ว่าไงวะเพื่อน
เออวิทยาศาสตร์เสร็จแล้วนะ
โอ้ยยังเลยว่ะเพื่อนแม่งโอ้ เฮ้ย ช่วยด้วย พี่แนน เป็นอะไรบ้างครับ วิธีการที่หนึ่งหาไม้แข็งๆมาดามที่แขน โอ้ยและหาเชือกมาพัน
เฮ้ยจานจะมาแล้วเฮ้ยจาน
โอ้ย จากนั้นนำส่งโรงพยาบาลครับ
จิรัตน์เจริญไทยครับ อยู่กลุ่ม กะเพราไก่ตัวเกี่ยวกับเรื่องการปฐมพยาบาลการโดนประตูหนีบครับ ดูครับ
เฮ้ยระวังนะ
มึงเล่นบ้าอะไร
กูไม่เล่น
เตอร์เป็นไรบ้าง ขั้นแรกนะครับ หาสิ่งของที่เรียนมาประคบนะครับ ข้อที่สองนะครับ พาไปนั่งก่อนครับ ขั้นที่สามนะครับ พยายามลองให้ผู้ป่วยกระดิกนิ้วก่อนครับ ถ้าเกิดอาการยังไม่ดีขึ้นก็พาหาห้องพยาบาลเลยครับ
ผมเด็กชายวีรศิษย์เชาวศิลป์อยู่กลุ่มชายวีรศิษย์เชาวศิลป์ อยู่กลุ่มกระเป๋าไข่ไข่ดาว จะมานำเสนอวิธีการปฐมพยาบาลคนนิ้วซ้อนครับ
อ้าวเดี๋ยว เฮ้ยอยากได้ไอ้ โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอยู่แล้วอยู่แล้วไปด้วย
เฮ้ย เป็นไรเปล่า
นิ้วซ้น
เฮ้ย เฮ้ย
ขั้นแรกนะครับ ให้นำอะไรก็ได้ครับมาประคบที่เย็นๆนะครับ
โอ้ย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 
โอ้นิ้วบวมใหญ่เลยอ่ะ
นิ้วบวมไปเลยโอ้ย
ชื่อเด็กชายสุมานันท์พรเสเมธากุลม.1/8เลขที่40อยู่กลุ่มพรเสเมธากุลม.1/8เลขที่40อยู่กลุ่มของเผาไก่ไข่ดาววันนี้ผมจะมาปฐมพยาบาลคนเป็นลมแดดนะครับ ขั้นแรกครับต้องเคลื่อนย้ายผู้ป่วยไปที่ร่ม ขั้นต่อไปต้องห้ามคนดู ไปขั้นที่สองนำยาดมให้ผู้ป่วยดมนะครับ ขั้นที่สามกดเสื้อผ้าให้เพื่อให้ผู้ป่วยหายใจได้สะดวก และถ้าไม่หายให้นำ
ชื่อเด็กชายอนุชาวรรณพิรุณ นามสกุล เลขที่ 46
กะเพราไก่ไข่ดาว
อยู่กลุ่มกะเพราไก่ไข่ดาวครับ สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายอนุชาวรรณพิรุณ อยู่กลุ่มกะเพราไก่ไข่ดาว เลขที่ 46 วันนี้ผมจะมานำเสนอเรื่องคลิปการปฐมพยาบาลคนกรามหักครับ ขอเชิญชมครับ ไปเลยตาม
กาวกู
อย่างแรกนะครับ เราต้อง
ฮัลโหล
เอา
ฮัลโหล
หาอะไร มาดามกาวไว้ก่อนครับไม่งั้นการจะหักได้
ฮัลโหล ฮัลโหล หักแล้วแหละ
ระวังนะครับ ระวัง
ตามกูหักแล้ว
เอามือออกมา โอเคครับ แล้วก็ ตอนนี้ก็ รีบส่ง โรงพยาบาลทันทีครับ
อ่า อ่า